สวัสดีครับ เดี๋ยวบทนี้ผมก็จะมาแสดงตัวอย่างการคำนวณ IP เวอร์ชันสี่ ให้ดูนะครับ โดยจะคำนวณตัว mask ที่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ บิตให้ดูนะครับ ก็โดยอ้างตารางของผมเหมือนเดิมนะครับ นะครับ มาดูนะครับ สมมติว่าถ้าผมมีตัวอย่างโจทย์หนึ่งนะครับ สิบจุดสิบจุดสิบจุดศูนย์ mask สิบสาม บิตนะครับ สิ่งที่เราต้องหาได้ก็มีทั้งหมด สี่ อย่างนะครับ ก็มี subnet mask นะครับ subnet mask นะครับ มีนะครับ Network IP นะครับ Broadcast IP ตัวสุดท้ายคือ IP host นะครับ IP host นะครับ ก็ผมจะใช้เทคนิคของผมนะครับ เอาตาม step นะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง หา subnet mask ก่อน mask สิบสาม บิตนะครับ ผมก็ไปดูตารางนะครับ mask สิบสาม บิตนะครับ mask สิบสาม บิต อยู่กลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มแรกแปด บิตผมนับมานะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ ก็ตก สองสี่แปด เห็นไหมครับ สองสี่แปด ผมก็เขียนนะครับ สองห้าห้า นะครับ จุดสองสี่แปด นะครับ จุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ มาสิบสาม บิต กลุ่มที่สองนะครับ สองสี่แปด นะครับ step ต่อไปพอได้ สองสี่แปด นะครับ เราก็มาดูนะครับ ด้านบนนั่นเลยนะครับ สองสี่แปด ความหมายคือมี แปด ตัวนะครับ ด้านบนนะครับ นะครับ มีไปได้ แปด ตัวนะครับหรือว่า แปด IP ในกลุ่มหนึ่งนะครับ จริงๆมาจากสูตรสองกำลัง n นะครับ อ่า ให้เพิ่มขั้นตอนนี้เข้าไปก่อนนะครับ IP น้อยที่สุดคืออะไรนะครับ IP น้อยสุดนะครับ แล้วก็ IP มากสุดนะครับ ซึ่ง IP น้อยสุดก็คือตัว Network IP นั่นเองนะครับ IP มากสุดก็คือ Broadcast IP นั่นเอง เราก็เขียนนะครับ กลุ่มที่หนึ่ง mark ด้วยสองห้า ความหมายคือตัวเดิมเท่าเดิมนะครับ ทั้งน้อยสุดทั้งมากสุด ถูก mark ด้วยสองห้า ก็คือถูก mark ไว้เท่าเดิมนะครับ กลุ่มที่สองเว้นไว้ก่อนนะครับ เพราะกลุ่มที่เราสนใจนะครับ แต่กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่เนี่ยน้อยสุดคือศูนย์แน่นอนนะครับ กลุ่มอ่ามากสุดนะครับ ทั้งกลุ่มสามกลุ่มสี่ สองห้าแน่นอน ที่ผมบอกว่าน้อยสุดคือ Network IP ถูกไหมครับ มากสุดคือ Broadcast นะครับ นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาใช้วิธีจะเขียนจะหารก็ได้นะครับ สองสี่แปด นะครับ กลุ่มหนึ่งมี แปด ตัว ปกติเนี่ยแต่ละกลุ่มจะคือศูนย์ถึงสองห้า ถูกไหมครับ ถ้าก็แบ่งเป็นกลุ่มแปดตัว กลุ่มที่หนึ่งคือศูนย์ถึงเจ็ดนะครับ กลุ่มที่สองนะครับ แปดถึงเท่าไหร่ครับ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก นะครับ อันนี้ก็ถึงสิบห้านะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ อันนี้คือ ยี่สิบสาม นะครับ ทีนี้ผมมาดูโจทย์นะครับ เลขสิบอยู่กลุ่มนี้นะครับ สิบ อยู่ระหว่างแปดถึงสิบห้า เราเอาเลขแปดนะครับมาใส่ตรงนี้ตัวน้อยสุด สิบห้า ใส่ตัวมากสุดนะครับ เลขแปดผมก็โยงมานะครับ สิบห้า ตัวมากสุดนะครับ นะครับ อ่ะได้คำตอบแล้วครับ IP น้อยสุดคือที่ IP ก็ตอบนะครับ สิบจุดแปด จุดศูนย์จุดศูนย์คือตัว Network IP นะครับ Broadcast IP คือ สิบจุดสิบห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้า นะครับ ส่วน host host คือ Network บวกหนึ่งถึง Broadcast ลบหนึ่งเพราะฉะนั้น host จะคือ สิบจุดแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ จนถึง สิบจุดสิบห้า สองห้าห้าจุดสองห้าสี่ นั่นเอง ก็คือ Broadcast ลบหนึ่งโอเคนะครับ โอเค ข้อที่หนึ่งนะครับ